อืม
ขายบ่สี่ร้อย
อันไหน
ซื้อกันมาสี่ร้อย
ขา เอาขา เอาข้อ
อันนี้ผมเพิ่มนะ
มันอยู่ในซิมมันเด้โทรออกแล้วมันมีซิมมันมีเบอร์พร้อม บอกก็เคลียร์เลยให้เงินไว้ ศูนย์หกสอง
ถ้าปูนั่งนะครับ เอออาบตะเวนหลายเนาะ
ดูหน้าด้วย
สั้นน้ำมันอะไรคอยระบอก บอก สั้นละมันเขาไปนอนโรงพยาบาลมือหนึ่งบ่เมื่อยมื่อหน้าสองมือละมันข่อยมูลหมดสาม